ชีวิตเด็กน้อย บ้านๆชีวิตเด็กบ้านๆหาเลาะกินดินเนอร์ริมหาด ดินเนอร์วันนี้เรากินอะไรลูก
ก็กินนูตึ้งกับน้ำไปซื้อที่เซเว่นนู่นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นู่น ไกลมาก
ที่นี่ที่ไหนไกลตรงไหนน่ะเหรอเซเว่น
ตอนมา
ไกลตรงไหนนั่น
ไม่ใช่ไกลไกลก็คือว่านู่นน่ะไกล เราอยู่นี่ ลูกศร วงกลมถึงลูกศร ที่เซเว่นไกล ก็เป็นคิดว่าไก่ เราผ่านมาข้างๆรถสีเขียวอ่ะ
ไหนรถสีเขียว
นั่นน่ะข้างๆรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อือฮึ
บอกว่าให้รออยู่นี่
จำได้ด้วยเหรอว่าผ่านรถอะไรมา เกินไปไหมนี่
อุ้ย จริงๆเลย ดูเราอยู่ที่เนี่ย
ที่ไหน
อะไรนะ เฮซ่าที่อยู่ที่ทะเลแล้วเฮซ่าจะไปวิ่งที่แบบ ดินแบบนี้
แซน
ใช่แช
ทราย
ใช่ทรายเขาวนเขา ตัดมาแล้วก็เอาไปเทใส่ทุกที่
ไปวิ่งไม่ได้หรอกกินอิ่ม
ใช่เบวิน
แล้วก่อนที่เราจะมาที่นี่เราไปไหน
ก่อนเราที่นี่เราก็กลับบ้าน
ก่อน ก่อนที่จะมาตรงเนี้ย
ก่อน แล้วก็ไปวิ่ง
ก่อนไม่ใช่หลัง ก่อนที่เราจะมานั่งกินเนี่ยตรงเนี้ยเราไปไหนมา
อ๋อเราไปส่งของมาที่นู่น
อ๋อที่ไหน
ข้างๆบ้านสีม่วงตึก
บ้านสีม่วงตึกสูงอะเหรอ
ใช่ตึกสูงน่ะไม่ใช่นู่นนะแต่มันจะผ่านไปอีกนึงจะเห็นแก้วกับกัญชาน่ะ ก็เป็นร้านกัญชาแล้วก็ อุ้มไปให้รถตู้เขาจะขึ้นรถตู้ไปส่งของแล้วก็กลับมาบ้าน
อืม
แต่ตอนนี้ลิซ่าคิดว่าลิซ่าต้องไปวิ่งอ่ะ วิ่งออกกำลังกายวิ่งแล้วก็ไปเล่นแสง
จะวิ่งได้ยังไงล่ะเพิ่งกินอิ่มเมื่อกี้
ต้องวิ่งแล้วก็ไปดูน้ำ วิ่งวิ่งวิ่งไปถึงนู่นกลับมานี่วิ่งไปถึงนู่นกลับมานี่
เอาวิ่งตรงนี้ก็พอไม่ต้องลงไปน้ำหรอกกลางคืนน่ากลัวมีปลาหมึก
ปลาหมึกเหรออยากกินปลาหมึกไปตบปลา
ปลาหมึกตัวใหญ่มันจะกัดเราเลย
มันจะเอ๊ะอะไรสีม่วงแล้วหนูจะว่ายน้ำลงแล้วก็ไปจับแล้วมันจะยู ขึ้นมาเหรอ สีม่วงเหรอแล้วมันก็จะมีตาเหรอ ตาแล้วมันจะตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ตามาหาเราเลยเหรอแล้วก็มากัดที่บ้าน
มีฟันด้วย
ฮะ
มันมีฟัน แหลม
แหลม
ฟันมันแข็ง
แบบนี้เหรอ แหลมชิดชิดแบบนี้เหรอ มันผีนะ แต่ซาคิดว่า ถ้าแบบนั้นน่ะคิดเป็นซอมบี้
ไม่เป็นซอมบี้หรอกเป็นปลาหมึกนี่แหละ
ไม่ใช่นะ
ถ้ามันมีมือหลายมือด้วยนะ
ถ้าซอมบี้อ่ะซอมบี้มันอยู่นี่นะ ข้างในมัน
แต่ปลาหมึกนะมันมีมือเยอะ
มือกี่มือ สามมือเหรอ ไม่สามแปด
แปด แปด
แปดมือ ถ้าหนูตอนนึงตอนไหนนะ ตอนสามหนูจะไปตบ จะเอาน้ำไปใส่แล้วก็จะเอาปลาหมึก ไปกิน เอาไปทอดกิน
ไม่กลัวเหรอ
ก็เอาไปกินกับเลยนะที่ชอบกินหมูกระทะน่ะ
อืม
จะเอาไปทอดกินกับ เลยนะ ชื่ออะไรนะมันชื่อว่า กับอะไรนะมัน อะไรนะ อ๋อกับ ปลานิโม่น่ะ
<laughs> ใครกินไปใครกินปลานิโม่วะ
ไม่ใช่ มันตัวอะไรแบบเหม็นเหม็น
ดอลลี่ป่ะ
เหม็นเหม็นน่ะปลาน่ะเหม็นน่ะ
ปลาหมึก ปลาหมึก
ไม่ใช่เหม็นเหม็นเป็นปลาน่ะ
ปลาก็คาวอยู่แล้วปลาปลาร้าเปล่า
ไม่ใช่ปลาแบบปลาเหม็นเหม็นน่ะ
ดอลลี่เหรอปลาทูเหรอ
แต่เอาไปแดกกับปลาทู แต่ ถ้าคิดว่าเราไปวิ่งกับวิดีโอกันไหม
หืม
วิ่งวิดีโอว่าซาวิ่งเข็นเด็ก
เอาวิ่งสิวิ่งตรงนี้ได้เลย
ไม่ฉันจะวิ่งที่เสร็จ
วิ่งแซนไม่ได้มันสกปรกกลางคืนเราไม่เห็นหนามเห็นเข็ม อันตราย
ไม่ถ้าหนูทำแบบนี้มันจะมีหินวางไว้ตรงนี้
แล้วไม่มีลองดิ
ได้ฉันจะวิ่งไปถึงนู่นได้นะ
อือหือ
ลองวิ่ง
เฮ้ยเกือบกับสิรุด <laughs> แต่ว่าแลนจังไหนเนาะขี้ไล่อะไร วิ่งไปวิ่งมาก็จะล้ม
อ่ะ ทุกคนลิซ่าคิดว่าปิดแล้วลิซ่าจะคุย สอสมุน คุณตอนนี้
คุยกับใคร
คุยกับเธอนั่นแหละ
กี่ชั่วโมง2 ชั่วโมง
ใช่
จะคุยเมื่อไหร่
ไม่ใช่10 สมุน
จะคุยวันไหนไลฟ์สดเหรอ
ใช่ได้สุดเลยแจ๊
จะไลฟ์สดวันไหน
ตอนนี้
ก็นี่ไงก็ไลฟ์อยู่
ไม่ใช่ กลัว
กลัวอะไร
ได้สดแน่ไหม
นี่
อ๋อ นี่เอซ่าคิด ว่าเทซัน จะ นับนิ้วมือ นับนิ้วมือ แล้วก็ ไปนะ วิ่ง นับนิ้วมือ เนินพูดตาม
กลับบ้านดีกว่าแม่ว่า
ไว้เนิน พูดเนิน
แค่นี้แหละวันเนี้ย
เนินพูด
หนึ่งหนึ่ง
เนินสอง
two
สาม
three
สี่
four
ห้าไป
five เอา
ไอ้ซ่าคิดว่าถ้าเอียนแบบเนี้ยไอ้ซ่า เหมือนรถเอียนอะ รถเอียนอะเหมือนจักรยานเอียนเหมือน รู้สึกจะล้มอะ
ใช่มันจะล้มแล้ววิ่งไม่ได้นะกินอิ่ม กินอิ่มใหม่ๆวิ่งไม่ได้
อ่ะ ไอ้ซ่ายังไม่ถอน
โอเค
ยังไม่เสร็จอย่าเพื่อน เวลาหมดเลย
หมดละกลับบ้านกัน
ไม่ใช่ ถ้ายันหมดแล้วไอ้ซ่าจะคุยอีก โอเคไหมปิดเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย